เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าเว้ย เจ้าเว้ย เจ้าเว้ย
อะไร
จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
หางเครื่องแม่งจะมันไปไหน
เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
ฮะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระซอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกเขาจ่าไม่ไม่ใช่เอากระสารเซโมเซโมเอาเซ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 โมเอากระสารเซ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 โมเซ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 โมเอากระสารเซโมเอากระสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย
มาเป็นสนุปด็อกเลย
โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาเอาไป
โอมานันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ อืมเอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
ครับ
รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นน่ะ
เรือนั่งอยู่ในริงไง
เขาไม่แต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันภาษาไทยแนวไหนวะเนี่ย
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์ดิ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักปะโตเฮบะเฮเจ้าเจ้าเจ้า อ้าวงงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย
อ๋อ
แซมวันละมาชกครู
ว่าโฆษณา
เอาซะหน้าสั่นเลย
เล่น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  เล่น เล่น
ถึงกับหงายหลังเลยทีเดียว
เฮ้ยนี่อาจารย์มือเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
โอ้โหอีกหน่อยต้องเอาตะกร้อข้อปาก
ยังจะมีด่าส่งท้ายอีกโอ้โหมาเรามา Remix กันเช่นเคยครับผม
เทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
เอาข้าวสารเขาสารเขาสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจ่ายไม่ใช่เอาข้าวสารเซโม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 เซโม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 เซโมเซโมเซโม
อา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 
เล่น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  อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
โอ้โหอีกหน่อยต้องเอาตะกร้อข้อปาก